สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง sometime sometime แล้วก็ sometimes นะ อันแรกคือ sometime ที่แบบแยกกันนะคะ มันจะแปลว่าเวลาสักระยะหนึ่งหรือว่าสักพักหนึ่ง มันคือ adjective บวก noun นะ แปลว่าช่วงระยะเวลาซึ่งนานพอสมควร I need some time to make my final decision. ฉันต้องการเวลาสักระยะหนึ่งที่จะชี้ขาดการตัดสินใจของฉัน มาดูตัวอย่างถัดไปที่เป็น sometime เหมือนกันนะ For some time, humans have known that the world is round. มนุษย์ได้รู้ว่าโลกกลมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็คือสักพักใหญ่ ๆ แล้วที่เรารู้ว่าโลกกลม โลกไม่ได้แบนนั่นเอง ทีนี้มาดู sometime ที่ติดกันนะ sometime ที่ติดกันจะแปลว่าเวลาใดเวลาหนึ่ง มันจะเป็นกริยาวิเศษที่บอกจุดเวลานะ ไม่ได้บอกช่วงเวลาเหมือนก่อนหน้านี้ คืออันนี้จะบอกจุดเวลา เช่น I saw him sometime last summer. ฉันเคยพบเขาเวลาใดเวลาหนึ่งเมื่อฤดูร้อนที่แล้วนะ ก็คือฤดูร้อนที่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเจอวันไหนก็คือเคยเจอนั่นเอง ต่อมา We'll go there sometime next week. พวกเราจะไปที่นั่นเวลาใดเวลาหนึ่งสัปดาห์หน้านะ อันนี้ก็คือจุดเวลาในอนาคตนะ ตัวอย่างเมื่อกี้คือในอดีตก็คือเคยเจอผู้ชายคนนั้นเคยเห็นเนาะ แต่นี้คือในอนาคตว่า เออ plan จะไปสัปดาห์หน้า แต่ว่ายังไม่ชัวร์วันไหนนะ อันนี้ก็คือจุดเวลาในอนาคตนั่นเองว่าจะไปสัปดาห์หน้านะคะ แต่ไม่ชัวร์วันไหน ต่อมา sometimes ที่ติดกันแล้วก็มี s จะแปลว่าบางครั้งบางที อันนี้เป็นกริยาวิเศษที่บอกความถี่นะคะ เช่น Mary sometimes goes to the gym on Thursdays. Mary เข้ายิมบางครั้งในวันพฤหัส พฤหัสอันนี้เติม s เพราะว่าอะไร เพราะว่า Thursdays เนี่ยหมายถึงทุกๆวันพฤหัสนะคะ ถ้าหมายถึงพฤหัสเดียวก็เป็น Thursday ปกตินะ อันนี้จะหมายถึงกิจวัตรที่เออทุกๆวันพฤหัสเนี่ยเขาจะไปยิมนะ เข้ายิม แล้วก็ sometime ตัวนี้คือกริยาวิเศษที่บอกความถี่นะ ว่าไปบ่อยแค่ไหน อันนี้เขาบอกไปแค่บางครั้งนั่นเอง ต่อมา His jokes are funny, but sometimes he goes too far. ฮะมุกของเขาตลกนะ แต่บางทีอ่ะก็เกินไปอ่ะอันนี้ก็แปลว่าบางทีนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ sometime แยกกัน sometime ติดกัน แล้วก็ sometimes นะคะ ถ้าคลิปนี้ทำให้ใครเข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ